แหนแดง ปุ๋ยพืชสดที่ให้แร่ธาตุอาหารสูงแซงพืชตระกูลถั่ว แหนแดงเป็นปุ๋ยชีวภาพชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในรูปแบบของปุ๋ยพืชสดในการผลิตพืช เนื่องจากแหนแดงมีธาตุอาหารไนโตรเจนที่พืชต้องการสูงถึง 5% ซึ่งมากกว่าปุ๋ยพืชสดตระกูลถั่วที่มีอยู่เพียง 2.5% เท่านั้น แหนแดงจึงเปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยไนโตรเจนทางชีวภาพที่สามารถใช้ทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินอีกด้วย แหนแดงเข้ามามีบทบาทสำคัญที่ตอบโจทย์ในการทำการเกษตรอินทรีย์ เพราะสามารถใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรสามารถผลิตและขยายพันธุ์แหนแดงไว้ใช้เองได้ โดยมีต้นทุนผลิตที่ต่ำมาก โดยแหนแดงแห้ง 1 กิโลกรัม สามารถใช้ในพื้นที่ปลูกผักประมาณ 2 ตารางเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับปุ๋ยยูเรีย แหนแดงแห้ง 1 กิโลกรัม มีปริมาณธาตุอาหารเท่ากับปุ๋ยยูเรียประมาณ 100 กรัม หรือ 1 ขีด โดยสามารถนำแหนแดงไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ เช่น เป็ด ไก่ ห่าน ปลา วัว และสุกร เพราะแหนแดงสดมีโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบสูงถึง 30% เกษตรกรสามารถเพาะเลี้ยงแหนแดงได้ด้วยตนเองด้วยวิธีการง่ายๆ ใช้ต้นทุนที่น้อยมากในการสร้างบ่อเพาะเลี้ยงแม่พันธุ์และบ่อขยายพันธุ์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตร โทร 02-579-7523 รวบรวมและจัดทำคลิปโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง โทร 035-620-525 ขอบคุณค่ะ